วเทสิ ย่อมกล่าวสันทายะ ย่อมกล่าวสันทายะ
ปิดแอร์ทีปิดเปิดหน้าต่างปิดแอร์เปิดหน้าต่าง
สันทายะ หมายเอา สันทายะหมายเอา ยังปริยายัง ซึ่งมูลซึ่งเหตุนั้น ดังยังใด ยังปริยายัง ซึ่งมูลเหตุใด โสปริยาโย ซึ่งมูลเหตุนั้น โสปริยาโย เหตุนั้นครับ เหตุนั้น โนจะโขโหติ ย่อมไม่มี แลดังนี้